นายกรัฐมนตรีส่งคำอวยพรต้อนรับเดือนรอมฎอนประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1447 ส่งความปรารถนาดีขอองค์พระอัลเลาะห์อำนวยพรอันประเสริฐแก่พี่น้องชาวไทยมุสลิมทั่วประเทศ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยที่เคารพรักทุกท่านครับเนื่องในโอกาสต้อนรับเดือนรอมฎอนประจำปีพุทธศักราช 2569 นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ส่งความปรารถนาดีและขอร่วมแสดงความยินดีมายังพี่น้องมุสลิมทุกท่านที่จะได้ร่วมกันปฏิบัติศาสนกิจสำคัญในการถือศีลอดเดือนรอมฎอนซึ่งเป็นเดือนแห่งการทดสอบศรัทธาและความอดทนของจิตใจอีกทั้งยังเป็นช่วงเวลาแห่งการปลูกฝังความเมตตาการรู้จักแบ่งปันและการขัดเกลาจิตใจให้บริสุทธิ์ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาอันทรงคุณค่าของพี่น้องชาวไทยมุสลิมทุกท่านในวาระอันเป็นมงคลนี้ขอพรอันประเสริฐแห่งองค์พระผู้อภิบาลจงโปรดประทานความเมตตาความอิ่มเอมใจและพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์แก่พี่น้องชาวมุสลิมชาวไทยทุกท่านให้สามารถปฏิบัติศาสนกิจตามหลักศาสนบัญญัติได้อย่างครบถ้วนและลุล่วงตามเจตนารมณ์เพื่อความสุขความเจริญแก่ตนเองครอบครัวและประเทศชาติสืบไป ขอความสันติสุขและความสวัสดีจงประสบแก่ทุกท่านครับพี่น้องประชาชนครับ